จังหวะนี้เลย ลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องกระต่ายแสนสนคนสวย นอนคนเดียวซะด้วย อยากจะตัวซะได้แฮ่ บอกเทคนิคดีๆกับสาวๆสักนิดหนึ่งนะคะ คนไหนที่ชอบทาหน้าขาวๆนะคะ อย่าลืมทาปากให้สีชมพูด้วยนะคะ อ่อนๆพอนะคะ มิฉะนั้นหน้าคุณจะดูจืดนะคะ เดี๋ยวซีดเดี๋ยวซีด <coughs> เหนื่อยวะ กระจูเด็กถึงมันจะเล็กก็ได้ใจ กระจู ผู้ชาย ยังไง ก็มีค่าไอ้ไม่
คนละทางวะ
กระจูแมวจูหมาจูหมูธรรมดา นี่กระจูคนฉันเห็นทีละไอมันติดตาที่ห้อยต้องแตงต้องวางขา มามามาจงอย่าอาย กระจูเด็กจะใหญ่จะเล็กก็ช่างมัน มันเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร ฉันชอบกระจูชอบจับชอบอมกระจูเด็กไทย คุณพ่อคุณแม่ระวังให้ดีเจ้าลูกชายเพลอเป็นโดนหมอไข่ เจ้าลูกชายจะ ร้องคลาง
แม่ลิ้นดี
เห็นจูเด็กมันเกิดลมเซ็กทันที มันน่า มาสิ ใครว่าบ้าบอ ก็ช่าง ความสุขของฉันถ้ามีจูนั้นอยู่ข้างข้าง จะกอดจะดมจะหอมจะใสไม่ให้จาง ให้โปรดจงระวังกระจูนั้น ให้ดี กระจูเด็กนี่แหละสเปค ของฉัน จะยาวจะสั้นไอฉันนานไม่สนใจ ฉันชอบกระจูถ้าขาดกระจู คงต้องตาย ใครเล่าจะรู้ว่าเรื่องกระจู มันเรื่องใหญ่จูคือลมหายใจของผู้หญิงจันไล
อย่างกูก็ได้เอ้า
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติรับชมรับฟังนะคะวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะยัง จำกันได้ไหมนะคะกูก็ไม่รู้กูทำเหี้ยอะไร ทำทำไมเพื่ออะไรไม่ได้อะไรด้วย
ไปแล้วนะคะ จะไปล้างหน้า
เริ่มคันแล้วค่ะ